เฮียพามทำอะไรอยู่คะ
อ่าวันนี้เรามาแกะกล่องนะครับ เป็นชุดเครื่องกระเบื้องที่ซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับที่เปิดมาชิ้นแรกที่เจอเลยนะครับ ก็คือเป็น ชุดน้ำชาลายพลบเกือบครบชุดนะครับ
โอ้
เป็นลายพลบนะครับ สมัยราชวงศ์ชิงนะครับ แบบนี้ แบบนี้ถ้าครบชุดได้หลายหมื่นนะครับ แบบนี้ เห็นไหม สวยงามมาก ปกติจะไม่ค่อยเจอนะครับ ลายพลบนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็เป็นนี่นะครับ การน้ำชาขอบทองนะครับ นี่จับทองฟึบฟึบเห็นไหมแต่อันนี้เสียดายนะครับมันเป็นมีซ่อมแล้วนะครับ เสียดายมากนะครับ นี่ นี่หักหูหักเห็นไหม
โอ้ อย่างนี้ก็รับเหรอคะเฮีย
รับนะครับ แบบนี้รับนะครับ รับซื้อทุกสภาพจริงๆนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ นี่เป็นการน้ำชาอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าก็ไม่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพราะว่าหูมีการซ่อมมานิดนึงนะครับ ถ้าสมบูรณ์จริงๆได้หลายหมื่นนะครับ เกือบแสนนะครับ ชุดนี้นะครับ
โอ้ ถ้าครบเซ็ตและสภาพดีสมบูรณ์นี่เท่าไหร่คะเฮีย
โอ้โห ได้หลายแสนนะครับ
โอ
เพราะว่าอย่างนี้ถ้าครบชุดชุดหนึ่งก็ได้หลายหมื่นแล้วนะ
้
ใช่ไหม
อืม
อ่ะต่อไปก็เป็นพวก เอ่อของย่อยๆละอันนี้ซื้อด้วยใจรักเลยนะครับ แบบนี้อายุเป็นร้อยปีนะครับ แต่แบบนี้เออราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่าทำออกมาเยอะ แล้วก็ลายไม่ค่อยจะวิจิตรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ แบบนี้เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อย <laughs> นะครับ นี่สามารถใช้ได้เลย นะครับ เพราะที่บ้านก็ใช้กันปกติเลยนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ เรื่องวัตถุโบราณนะครับ เครื่องกระเบื้อง ชุดน้ำชา สิบเอ็ดรอดอกระเพาะปลานะครับ รับซื้อสายตรงจริงๆนะครับ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะครับ แอดไซ พี โอ เจ เจ็ดแปดเก้า นะครับ หรือว่าเดินทางมาที่ออฟฟิศพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยนะครับ ปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบ search พจน์ท่าพระจันทร์แล้วเดินทางได้เลยครับ